อ๋อเป็น Saga from the Movie นะครับ แล้วก็วันนี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เกือบลืม วันนี้เราก็มาเล่นไซบาแมนนะครับ สิบสี่ ดาวนะเรียกได้ว่า คือผมในบรรดา ห้า ตัวน่าจะติดใจสีเขียวนะ แล้วก็น่าจะเป็นกันทุกคนนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันระเบิดตัวเองได้นะครับ วันนี้มากับยาจิโรเบ้ด้วย สาม ดาวละ น่าจะได้ปาดแบบเลือดกระฉูดเลยวันนี้ แล้วก็อีกตัวเป็นโกคูไคโอเคนนะครับ ก็เหมือนจะเป็นตัว one shot นะ แต่ละตัวแรงทุกตัวนะครับ แบบจังหวะเขาพลาดน่าจะฆ่าเขาได้ทุกตัวนะ โอเค ฮึบ หลบหลบ perfect strike นะครับย่ะ ตีไม่เข้าเท่าไหร่ ไม่เป็นไร เราเน้นเท่ เราเน้นเท่ เราไม่เน้นเก่ง สไตล์ไป ครั้งเขียวมา รับ damage สลับยาจิโรเบ้ครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เอียงข้างกางเกงในก็โผล่แล้ว blast โดน สไตล์ไป โอเค ตอนนี้ผมต้องเล็งทรังก่อนดีกว่า สลับ ยิงไปครับ น้ำเมือกมันสมอง อุ้ยโดนโกหัง แย่แล้ว สี่ชนะทางสลับตัวก่อน อ่ะ หลุด combo blast นะครับ แปลงร่างไขโอเคน blast ต่อหนึ่งที ไม่เข้าเลย ยาจิโรบี้ไลซิ่งรับเลยครับ อ่า สาเหตุที่เอาทรังก่อนครับ เพราะว่าในบรรดาสามตัวทีมผมเนี่ย ตัวที่ดูมี ดูมีความรู้สึกที่จะแบกได้มีโกคูไคโอเคนนะ แล้วมันไม่ถูกกับสีเขียวครับ ก็เลยเอามันก่อนครับ แต่กลับกันทั้งตายเนี่ยฝั่งนู้นก็จะได้เลือดแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นเหมือนกัน ไม่เป็นไร ฮึบ กอดอก คิดว่าเท่มากไหม ฮึบ นี่ เฮ้ย เฮือโดน กดเมนเลย เฮ้ย ถึงไหม ทันไหม เฮ้ย โอ้ไม่ทันครับ เรียบร้อย แปลงร่างหน่อย โอ้โห กระทืบยาจิโรเบ้ของฉัน ยิงอัดมาอีกหนึ่งที อือฮือโอ้โห ดีนะ มันบังคับไม่ให้ตายนะครับ เลือดเหลือหนึ่งได้ <laughs> เฮ้ย โอ้โดน ไซบาแมน แอบตึงนะเนี่ย โกฮังมีชีวิตหนึ่งครับ เอาละกดเมนเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีม บลัสมาครับ ยังแทงได้ดีอยู่ กดการ์ดเขียว ไหลกระแทกเข้าไป โอเค หลบได้ ปั๊บ โดนหลบซ้อนไม่เป็นไร เขาเจียไรซิ่งรัดไปแล้ว โบแจ็ค สลับโกคูรับ damage สี่ชนะทาง กดทางด้าน main ability ฟื้นเลือดแล้วก็จั่วไวขึ้นมาระดับหนึ่งหลบไปก่อน โดนต่อยทิ้งมาครับ โอเค นี่แน่ side step ครับ บลัสไป บลัสไป โอเค อืมเสียดายจั่วมาเป็นการ์ดเขียวอะ ไม่งั้นถ้าสลับไซบาแมนระเบิดตัวเองน่าจะจบไปแล้วนะ โอเค ค่าเท่าเดิมครับ ตีไม่เข้าเลยแต่ว่านี่ แรงที่สุด ในบรรดาการ์ดของฉัน แสดงความรักคู่ต่อสู้เกาะหน่อย <laughs> โอ้แล้วโคตรแรงตายครับ มาได้ buff damage จากไซบาแมนด้วย หรือเปล่า หลบ มาเรียบร้อยกระดืบแล้วสินะ สตาร์ไป แรงแล้วมา สไตร์หนึ่งทีครับ เสียดายการ์ดเขียวนะ น่าจะฟื้นไม่ทันนะครับ ต้องสลับยาจิโรเบ้แล้วมันจั่วการ์ดฟ้าของมันเองครับ ไปแล้วเพลงดาบ ซอกแซกซอกแซกเฉือนเนี่ยเฉือน โอ้โหแล้วตายไปชีวิตแรก <laughs> เจอเฉือนคอไปดิเทียซัดแล้วไงวะ เฉือนก็ตายเหมือนกันนะ มีดพี่คม มาฟื้น ฮึบ อะจ๊บ โอ้ยโอ้ยแต่ว่าเกตหลบรีเร็ว ฮึบ ล็อกหลบ สไตล์โอ้โหหลบได้โอ้โหแล้วตายครับยาจิโรเบ้เหลือตัวเดียวเอาดิ โอเคหลบ เรียบร้อยจังหวะนี้อืมเรียบร้อยไหมถึงตายไหม นี่ไง เออ โอ้โหถึงตายครับเอาว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันดีนะสามตัวนี้ <laughs> โอ้โหยังเป็นไฮบริดไซย่าอยู่นะโอเคผมใช้สามตัวเดิมผมเริ่มรู้สึกติดใจขึ้นมาว่ะ มาครับโอ้โหเป็นทางเขียวสองชีวิตโอ้โหเหมือนเหมือนหกชีวิตเลย ฝั่งนู้น หกชีวิตเหรอ ตัด combo โอเค สลับเมือกสมอง attack หลบหลบ perfect สไตล์ไปโอ้โหดูท่าโดดโลดเต้นเหมือนลิงเรียกว่าว่องไวมาก สลับ ไขโอเคน ฮึบเฮ้ย เออโดน ตามมาสไตล์ต่อเนื่องครับ โอ้โหยาจิโรเว่ช่วยชีวิตฉันไว้ เฮ้ยจริงเราฆ่าโกฮังตัวนี้ได้เนี่ยถ้าเราระเบิดตัวเองใส่มันนะเพราะว่ามันมันมันรับผลของการระเบิดตัวเองแล้วไม่ฟื้นด้วยนี่ไงถือว่าได้ลองของใหม่เรียบร้อยจังหวะนี้ มาขอลองของใหม่หน่อย กระโดดเกาะตัวเท่ากันเลย แสดงความรักอีกหนึ่งทีบีบเลยตู้ม <laughs> มาสองต่อสองครับแต่ว่าเราเล่นยากนะฝั่งนู้นนี่อีกสองชีวิตสี่ชีวิตหลบ เออ ฟื้นฟูเกตหลบแต่ก็ยังไม่เต็มครับ แต่ว่าเราเตะแรงแล้วแล้วได้บัฟจากไซบาแมนด้วยหรือเปล่าไม่ชัวร์ โอเค โอเคเกตหลบมามาทันพอดี หลบ บราสการ์ดบนมือแย่มาก เฮ้ย โอ้เสียดายว่ะถอยทิ้งไปก่อนครับ สลับ มันเปลี่ยนตัวไม่ได้นะ เพราะเลือดมันต่ำเกินไปยาจิโรเบ้ไม่เปลี่ยนตัวแล้ว การ์ดฟ้าของยาจิโรเบ้จะแรงขึ้นซอกแซกซอกแซกแล้วหาไม่เจอแล้วเฉือนนี่เฉือนทิ้งแบบนิ่มๆกดเมนเหรอ เกตหลบยังไม่มาครับมาแล้วเกตหลบรีไวมากนะ ถือว่าเป็นที่ลงตัวมากผมรู้สึกก็ลงตัวอ่ะโดนอีกหนึ่งที <laughs> หาไม่เจอแล้วเฉือนนี่แอบเฉือน assassin รู้จักไหมตัวฟาร์มป่าของฉัน ฟื้นครับ
力を見せてみろ。
เฮ้ยน่าจะสวนได้ด้วยไลซิ่งรัดนะ กดการ์ดเขียว เกตหลบมาพอดีอ่าเรียบร้อยไปซะ เรียบร้อยไปซะเจอยาจิโรเบ้ของจริงบอกเลยตัวนี้น่าทำอยู่นะ น่าเล่นแท็กนี้ด้วยนะผมรู้สึกตั้งแต่มียาจิโรเบ้รู้สึกอยากเล่น มันไม่ใช่เพราะว่าตัวมันดูตลกนะแต่ว่ามันเก่งจริงนะฮะ ความสามารถแอบดีมากเฉือนอีกแล้ว เรียบร้อย จี จี ครับโอ้โหสองเกมว่ะ <laughs> ติดใจมา มาดูเกมที่สามดีกว่า โอ้เป็น powerful opponent นะ เอาวะ มาเจอสามประสานหน่อย เจอสามประสานที่เขย่าวงการ pvp ครับสามตัวนี้นี่เอง มีความลงตัวอยู่นะ นี่ไงสไตล์ได้กางเกงในโผล่ ไม่มิดชิดเลยบลัสไว้ มันมี cover สไตล์นะครับของซามัส โอเคแต่ว่าเหมือนจะไม่เปลี่ยนบลัสอีกหนึ่งที ยังไงฮึบหลบ perfect กด main อ่าได้อีกเฮ้ยหรือว่าจะ solo queue โอ้โห solo queue ซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน <laughs> ยังไงไม่เปลี่ยนเหรอฮะเกตหลบมาอีกแล้วฮึบ เอ้ยโยไม่ทัน สลับไหมโอเคสลับก่อนครับผมคิดว่าเขาจะสลับแต่เขาไม่สลับ ไปไปมาตัวผมแพ้ทางเขาหลายตัวเหมือนกันนะสี หลุด combo หมดการ์ดพอดีครับ ไหลกระแทก กดการ์ดเขียวเฮ้ยถ้าเราระเบิดสีม่วงมันตายไหมวะไม่เอาดีกว่าไม่ชัวร์ครับกลัวกลัวพลาด อือ side step บูลดลงลงมาตัดการ์ดบนมือครับสลับยาจิโรเบ้ blast อีกหนึ่งที เออหลบ perfect รอจังหวะนิดนึงแล้วสไตล์เอ้าโบลี่ <laughs> โบลี่ตายครับจังหวะนี้ นี่ไงเจอฟันนะ เพลงดาบของข้า หลบไปหนึ่งทีโอเคจังหวะนี้น่าจะได้โชว์ละ ผมไม่ชัวร์มันตายหรือเปล่า blast โอเคได้ละขอเกาะหน่อย กดการ์ดเขียว buff ก่อนไปละเป็นเทพเหรอเทวดาเหรอ ตู้โอ้โหตายด้วยโอ้โหสีม่วงก็ตาย <laughs> โอเค เฮ้ยยังไม่รีบจบหลบก่อนครับผมไม่รีบกดการ์ดเขียวฟื้นฟู ฟื้นฟูเกตหลบกลับมาหลบได้อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบโอเค สไตล์ไป เราพยายามต่อให้เขาเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับ ยาจิโรเบ้จะได้การ์ดฟ้าฟรีนะครับ ฮึบโอ้หลบ perfect อ่า เรียบร้อยจังหวะนี้ บอกลาบ้านเกิด ชุบเจอเพลงดาบซอกแซก ฟึบฟับฟึบฟับแล้วเฉือน <laughs> เฉือนเข้าไป เรียบร้อย โอเค เฮ้ย มันว่ะ โอ้ก๊อตคีเลย เป็นก๊อตคีนะครับ จะสู้กับเมตาสามประสานทีมผมได้หรือเปล่านะ โอเค แต่ว่าเราต้องเลือกตัวลงให้ดีนะครับ ตอนนี้ ผมว่าวาโดสตัวแรกแน่ๆเลย เอาสีม่วงไปก่อน เป็นเบจิโต้กับเบจิโต้ไม่ใช่เบจิโต้กับเบจิโต้ เป็นสีม่วงกับสีม่วง โอ้โดนครับ ใส่ step มา strike ครับ มาเด้ ได้ชัด ability จากพวก minion หลบโดนหลบซ้อนครับ อุ้ย เสียดายจัด ยังโดนสวนอยู่ blast มาจังหวะนี้ แชร์ damage กันหน่อยเว้ย เดี๋ยวล่วงไปก่อน ยังไง อืม ไล่กระแทกเข้าไปตามไป strike ตีไม่เข้าเลย จังหวะนี้ต้องอัปเกรดตัวเอง ไคโอเคนครับ ตามไป โอ้ โดนตัดการ์ดบนมือ ไม่เป็นไร ฮึบ โอ้ หลบได้ โอ้โดนต่อย โดนต่อย สลับ ต้องหลบแล้วจังหวะนี้ อึ๊บ เกตหลบมาทัน ได้หลบอีกหนึ่งที อึ๊บ แต่แค่เข้ามาเจอสไตล์สวน นี่ไงเพลงดาบฟันเทพ blast ไป อ่า จะตัด cover เหรอ เฮ้ย ระเบิดตัวเอง ไม่เอาไม่เอาไม่เอายังไม่ได้นะ ที่จริงสามารถระเบิดตัวเองได้เลยนะ แต่ว่าผม ผมว่าผมต้องฆ่าวาโดสก่อน ให้โกคูผมเล่นง่ายนะ ระเบิดมั่วซั่วเดี๋ยวแพ้เอง นี่ไง เฮ้ย คัดเขียว ชาร์จก่อนครับ หลบ เพิ่มเลือดให้กับเพื่อนที่เต็มอยู่แล้ว โอ้โอ้โดนต่อย ยังไง บลัสหลบได้ ต่อยทิ้งไปครับ ไอ้ขึ้นเต่านี่ท่าใหญ่หรือท่าเล็กวะ โอเคเขากดอะไรส่วนมา หลบไปก่อน เอาขึ้นเต่าไปกิน โอ้โห โดนต่อยทิ้งมาครับ บลัสโดนครับ เกตหลบยังไม่มาใช่ไหม อ้าววาโดส โอเค เธอมาได้ทันเวลาพอดีครับ ยังกระรู้ใจแล้วนี่ครับ รออยู่แล้ว แสดงความรักกับเทวดาหน่อยลูก ไปกอดเทวดาหน่อย <laughs> ตายครับ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวฮึบ โอ้โอ้โอ้อากาศฟ้าฟรี เปลี่ยนตัวไม่ได้สินะ เปลี่ยนตัวไม่ได้สินะ โอ้โอ เออโดน นี่เนี่ยปลาหินหลอก อ่า เจอเพลงดาบซอกแซกของฉัน งงอ่ะ ขนาดซามัสฟิวชั่นก็ยังเอาไม่อยู่ครับ เจอเฉือนหลังไป เอวขาด ตัวนี้เฉือนคอไม่ได้ครับ มันสูงเกิน โดนต่อยทิ้งมา สลับ โอ้โอ โดน โอ้โหไหลกระแทกไปเมื่อกี้นี้พลาด การ์ดหมัดบนมือหมดเลยนะฮะ จะ blast ให้เขาแล้ว Rising Rush ก็ไม่ได้ ต้อง ละลายการ์ดบนมือ โอ้ Rising Rush เลยต้องสลับยาจิโรเบ้แล้ว ลาก่อนนะ การ์ดเขียวอะ <laughs> การ์ดประจำช่อง โอ้โหไม่ไหวครับไม่ทำงานการ์ดเขียว โดนครับเฮือ ลาก่อนโงกุล มา เปิดไข่โอเคนอยู่อีกสามสิบสามวิ สไตล์ไปครับ ถึงตายไหมต้อง Rising Rush ไหม อือ อีกหนึ่งที ไม่ตาย อีกหนึ่งที โอ้โหไม่ได้ Rising Rush เลยครับอย่า อ่ามีการ์ดเขียวเลือกไปการ์ดเขียวใบหนึ่งแล้วกันแล้วก็มีแอนิเมชันเท่ๆนี่ ปึ๊บ เหวี่ยงทิ้งไป อ่าเรียบร้อยครับ จี จี คลื่นเต่าอัดหน้าครับแล้วจบครับ นี่เรียบร้อย โอ้ แบกเลยกาตานี้ โอ้เป็นซุนแฟมว่ะเอาก็จัดเลยดาวเข้มๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะระเบิดไหม ปึ๊บ เกลบโอ้เกลบรีไม่ทันนิดเดียวเองอะ จี เอ็ม ปรับให้เป็น อีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมมันจะได้ลบได้อีกทีหนึ่งทีเลยไม่ต้องรอฮะ อู้ไม่เป็นไรรับ damage ได้ดีอยู่ ไหลกระแทก ตอนนี้เราตัวละครแม่งโหดจัดเลยว่ะตัวละครทีมเราเหมือนเด็กน้อยเราต้องเอาไซยะสามก่อนครับ หลบ อีกหนึ่งทีโอ้โหการ์ดเขียวเซอร์ไพรส์ ยังไม่ได้ต่อการ์ดเลยครับจังหวะนี้โดนรัวๆบลัสมา แล้วก็นี่ฟื้นฟูยูนิเกตครับจะยึกยักยึกยักต่อหรือเปล่า ถึงจะเปลี่ยนตัวออก ไคโอเคน อืมต่อทิ้งไป ฮึบ สไตล์ โอ้โหติดยึกยักยึกยัก แท็บช็อต หลบอืมสวยงาม สวยงาม สไตล์ไปโอ้แล้วพาเพื่อนหนีไปเลยว่ะ เฮ้ยใช้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ยาจิโรเบ้กด main Blast โอ้โดนโดนสวยสวยสวยสไตล์ไปก่อน โอเค ตอดเลือดก่อนครับสไตล์ไปหนึ่งที อ่าแล้ว blast ครับจังหวะนี้ไซบาแมนพร้อมแล้ว พร้อมที่จะพีชีพคาร์บอม คาร์บอม ไปแล้วครับแสดงความรักกับ Legendary Finish นี่เอ้าตายคนเดียวโอนไม่ตายโอ้แย่แล้ว กด main ability ด้วย <laughs> ตึงเอื้อโดน เฮ้ยเกมพลิก มันไม่ตาย เอื้อ โอ้แย่แล้วไม่มี ultimate skill ด้วย ไม่นะโอ้ตายแน่ๆครับน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เฮ้ยอ้าวแล้วไม่ต่อการ์ดวะ การ์ดหมดหรือคีย์หมด เนี่ยตบหน้าตัวเองฟื้นเลือดให้กับเพื่อนแล้วก็ตัวเอง หลบ Rising ทันไหม เออ โอเคสตาร์ทได้อยู่ครับ จังหวะนี้ต้องการ์ดฟ้านะเผื่อเขาสลับ ยู ไอ โอเค แล้วก็ เฉือนเข้าไป โอ้โหตายเลยเหรอ โคตรแรงอ่ะ เพราะว่าการ์ดฟ้ามันจะแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหเราโดน Rising Rush เลยอะไรกันนี่ โอ้โหไม่เฉือน ยู ไอ เลือดเกือบเต็มหลอดตาย สมแล้วที่เป็นทีม one shot นะแม่ง one shot ได้ทุกตัวจริงๆครับ คนละใบพอ โอ้โห ตายว่ะ แย่แล้วเป็นสองต่อหนึ่ง แต่เรามี Rising Rush นะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นมีสีเขียว ยังไงดี ไหลกระแทกเปิดไปก่อน โอ้โห โดน ยังไง ใบที่สองมาแล้ว น่าจะต่อได้น้อยอยู่นะ เพราะเพิ่ง Rising Rush ไปครับ การ์ดยังไม่ขึ้นมือเต็มสี่ใบดีๆ หลบ โอเค ซ้ายซะ ฝั่งนู้นยังไม่แปลงร่างเหมือนกันมาดิ แกก็แปลงร่างได้เหมือนกันสินะ ถึงจะเหนือกว่าหนึ่งขั้น แต่นี่คือไคโอเคน พลังของเจ้าพิภพ บลัสไป โอ้ชน แย่แล้ว เกตหลบยังไม่มา อุ้ย ต่อยสุด อืม เสียดาย เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอื้อ เอื้อ โอ้แรงมาก เดี๋ยวก่อน อ้ว เอื้อ แรงมาก หมดดิ โอเค กด Rising Rush รัวๆ <laughs> อะไรทำอะไร มันสายเกินไปแล้วน้อง มันสายเกินไปแล้ว เอ้ย จะสวนเหรอ การ์ดเขียวแล้วกันครับ บลัส โอ้โห เฮ้ย ตายไหมเนี่ย ตายอยู่แหละ โอเค แรงอยู่ คิดว่าจะไม่แรง คลื่นเต๋า อือหือ เรียบร้อยครับ ปิดเกม โอ้โห จี จี ชนะรัวๆ <laughs> ไอทีมนี้สนุกดีนะ โอเค โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย